สอนข้าพระองค์ทั้งหลาย ที่จะเข้าใจถึงน้ำพระทัยอันประเสริฐเข้าใจถึงพระวจนะของพระองค์เพื่อเราจะต่อต้านอุบายอันชั่วร้ายของมารซาตานเราจึงขอมอบเวลาต่อไปนี้ไว้กับพระองค์อธิษฐาน ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน นะครับ พี่น้องได้ยินเสียงผมนะครับ
ได้ยินครับ
ครับ
ชัดเจนครับ
โอเคนะครับผมจะอ่านพระวจนะของพระเจ้านะครับแต่ผมจะมีที่ขึ้นจอไว้ต่างหากจากพระธรรมเอเฟซัสนะครับแต่ว่าผมจะอ่านจากพระธรรม1เปโตรนะครับ1เปโตร บทที่5นะครับ1เปโตรบทที่5ข้อที่8นะครับ1เปโตรที่5โทษข้อที่9นะครับบอก ท่านทั้งหลายจงสงบ ใจ จงระวังระไวให้ดีด้วยว่าศัตรูของท่านคือมาร วนเวียนอยู่ รอบๆดุจสิงห์คำรามเที่ยวไปเสาะหาคนที่มันจะกัด กินได้นะครับหนังสือเปโตรนะครับได้บอกกับเราในข้อนี้ว่ามารเนี่ยนะครับมันก็อยู่รอบๆตัวเราเนาะมันเป็นวิญญาณชั่วที่อยู่รอบๆตัวเรา ฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่พวกเรา จะต้องกระทำก็คือว่าเราต้องสงบใจ นะครับสงบใจอยู่ต่อพระพักตร์ของพระเจ้าในทุกๆวันเราถึงจะมีกำลังในการ ต่อต้านอุบายของมารซาตานนะครับและก็ระวังระวัยให้ดีเพราะว่าการดำเนินชีวิต คริสเตียนนะครับถ้าหากเราไม่ระวังเราก็จะ ถูกมารซาตานล่อลวงได้นะครับอย่างพระวจนะของพระเจ้าที่ได้อ่านไปเนี่ย ก็เห็นได้ว่า มันเป็นเหมือนสิงโตเนาะที่วนเวียนอยู่รอบๆตัวเราฉะนั้นหนุนใจพี่น้องต้องสงบใจต่อพระเจ้าทุกๆวันถ้าหากเราไม่สงบใจหรือว่าสวดภาวนาทุกๆวันนะครับคริสเตียนเราจะเรียกว่าอธิษฐานนะครับศึกษาพระวจนะหรือว่าเฝ้าเดี่ยวทุกๆวันเนี่ยถ้าเราไม่ทำแบบนี้เนี่ยเราจะไม่มีกำลังเลยครับในการที่จะต่อสู้กับ อุบายหรือว่าสิ่งล่อลวงนะครับของ จากมารซาตานได้นะครับทีนี้อีกตอนหนึ่งนะครับจากพระธรรมเอเฟซัสนะครับ ก็ขึ้นอยู่บนจอแล้วนะครับพี่น้องมองเห็นหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ นะฮะเอเฟซัสบทที่6นะครับเอเฟซัสบทที่6นะตั้งแต่ข้อที่10เนี่ยถึงข้อที่18นะครับ ข้อ10ถึงข้อที่18ที่จริงแล้วผมแทบไม่ต้องแบ่งปันอะไรมากเพราะว่า เมื่อสักครู่ในคลิปก็มีเหมือนกันนะครับ เมื่อสักครู่ในคลิปก็มีเหมือนกันแต่ผมจะอ่านให้พี่น้องนะครับเผื่อพี่น้องมองไม่เห็นบนจอเนาะแต่ถ้าใคร มองได้ชัดนะครับมองเห็นก็พี่น้องดูตามนะครับผมจะอ่านด้วย พระวจนะของพระเจ้านะครับในเอเฟซัสเนี่ย บทที่6ข้อที่10เป็นต้นไปนะครับถึงข้อ18ได้กล่าวว่า สุดท้ายนี้ขอท่านจงมีกำลังขึ้นในองค์พระผู้เป็นเจ้า และในฤทธิเดช อันมหันต์ของพระองค์จงสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้าเพื่อจะต่อต้าน ยุทธอุบายของพญามารได้ เพราะว่าเราไม่ได้ต่อสู้กับเนื้อหนังและเลือดแต่ต่อสู้กับเทพผู้ครอง ศักดิเทพเทพผู้ครองพิภพในโมหะ ความมืดแห่งโลกนี้ต่อสู้กับเหล่าวิญญาณที่ชั่ว ในสถานฟ้าอากาศเหตุฉะนั้น จงรับยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้าไว้ เพื่อท่านจะได้ต่อต้าน ในวันอันชั่วร้ายนั้น และเมื่อเสร็จแล้วจะอยู่อย่างมั่นคงได้เหตุฉะนั้นท่านจงมั่นคงเอาความจริงคาดเอวเอาความชอบธรรมเป็น ทับทรวง ป้องกันอก และเอาข่าวประเสริฐแห่งสันติสุข ซึ่งเป็นเหตุให้ เกิดความพร้อมมาสวมเป็นรองเท้า และพร้อมกับสิ่งทั้งหมดนี้จงเอาความเชื่อเป็นโล่ ด้วยโล่นั้นท่านจะ ได้ดับลูกศรเพลิงของพญามารเสีย จงเอาความรอดเป็นหมวกเหล็กป้องกันศีรษะและจงถือพระแสงของพระวิญญาณคือพระวจนะของพระเจ้า จงอธิษฐานวิงวอนทุกอย่างจงขอโดยพระวิญญาณทุกเวลา ทั้งนี้ จงระวังตัว ด้วยความเพียรทุกอย่าง จงอธิษฐานเพื่อธรรมิกชนทุกคน พี่น้องครับพระวจนะของพระเจ้าที่ผมอ่านไปเนี่ยกับที่บนจอนะอาจจะคนละสำนวนกันนะครับผมอ่านจากฉบับ1971นะข้างบนนั้นจากฉบับ2011นะครับที่ทางสมาคมได้แปล นะครับพระวจนะของพระเจ้าในเอเฟซัสเนี่ย ก็หนุนใจ พวกเราให้สวมยุทธภัณฑ์ของพระเจ้าเพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้ต่อสู้กับคนที่เรามองเห็นใช่ไหมครับแต่เราต่อสู้กับ เนื้อหนังนะเราไม่ได้ต่อสู้กับเนื้อหนังและเลือดซึ่งมันมองเห็นด้วยตาเปล่าได้แต่เรากำลังต่อสู้กับเทพผู้ครองศักดิเทพ เทพผู้ครองพิภพในโมแห่งความมืดแห่งโลกนี้ก็คือปีศาจหรือวิญญาณชั่วนั่นเอง ซึ่งเรามองไม่เห็นนะครับพระคัมภีร์บอกแล้วต่อสู้กับเหล่าวิญญาณชั่วฉะนั้นเรามองมันไม่เห็นฉะนั้นเมื่อเรามองไม่เห็นเราจึงจำเป็นต้องสวมยุทธภัณฑ์ของพระเจ้าก็คือแบบ ชุดทหารนะครับเป็นชุดทหารชุดเกราะใน สมัยโบราณนะครับ ในถ้าพี่น้องดูหนัง ของพระเยซูนะครับดูหนังเกี่ยวกับเรื่องชีวิตของพระเยซูเนี่ยเราก็จะเห็นทหารโรมันใช่ไหมครับสวมชุดนะครับมีทั้งเกราะมีทั้ง หมวกเหล็กนะครับมีทั้งดาบเนาะมีเข็มขัดที่คาดเอวนะครับ อาจารย์เปาโลเนี่ยก็เอาภาพของชุดทหารเนี่ยแหละครับ มาเป็นภาพเปรียบเทียบ ว่าเราในฐานะที่เป็นลูกของพระเจ้าเนี่ยก็ต้อง สวมชุดทหารของพระคริสต์นะครับก็คือยุทธภัณฑ์เนี่ย ถ้าเราไม่สวมเนี่ยเราก็จะต่อสู้ยุทธอุบายของมารซาตานไม่ได้นะครับและสิ่งหนึ่งที่เป็นประการแรกที่พระคัมภีร์ได้พูดถึงก็คือว่า เอาความจริงคาดเอวนะครับเอาความจริงคาดเอว ก็เปรียบเสมือนเราต้องมีเข็มขัดนะครับที่จะคาดชุดทหารนั้นนะครับและความจริงนั้นคืออะไรความจริงก็คือการที่เราจะต้องยึดความจริงว่าพระเยซูคริสต์เจ้าที่เราเชื่อและวางใจ นะครับเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ เราจะต้องยึดความจริงว่าพระเจ้าของเรานั้นเป็นพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่จริงนะครับเรื่องของพระเจ้าเป็นเรื่องจริงนะครับอันนี้เราต้องยึดไว้อย่าให้มารซาตานมันมาโกหก หรือมาหลอกลวงเราได้นะครับว่าพระเจ้าไม่มีจริงนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ นอกจากเอาความจริงคาดเอวแล้วเราต้องเอาความชอบธรรมเป็น ทับทรวงหรือว่าเป็นเกราะป้องกันอกนะครับอกของเราก็มีหัวใจใช่ไหมครับมารซาตานก็พยายามจะโจมตีหัวใจของเราเนี่ยให้ท้อใจนะครับให้เสียใจให้หมดความหวังในการติดตามองค์พระเยซูคริสต์ฉะนั้นเราจะต้องเอาความชอบธรรมให้เรามั่นใจนะครับว่าเมื่อเราเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์เจ้าแล้วพระเยซูคริสต์ได้ทรงทำให้เราซึ่งเป็นคนบาปเนี่ยนะครับกลับมาเป็นคนชอบธรรมเพราะเราเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าไม่ใช่เพราะความดีของเรานะครับฉะนั้นเราต้องยึดตรงนี้นะครับฉะนั้นอย่าให้มารซาตานมันมาโจมตีเราได้ว่าเอ้ย เราเนี่ย ยังเป็นคนบาปอยู่เรายังไม่ชอบธรรมแต่จริงแล้วเราเป็นคนชอบธรรมโดยความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์นะครับให้เราเอาตรงนี้มา เป็นกรอบป้องกันอกแล้วก็เอาข่าวประเสริฐแห่งสันติสุขเป็น เหตุให้เกิดความพรั่งพร้อมมาสวมเป็นรองเท้านะครับเมื่อเราประกาศข่าวประเสริฐเราจะต้องมีการออกไปใช่ไหมครับพระมหาบัญชาได้บอกว่าให้เราออกไปสั่งสอนชนทุกชาติถ้าหาก พี่น้องธรรมิกชนทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นคริสเตียนหรือว่าเป็นพี่น้องคาทอลิกเนี่ย ถ้าเราได้ประกาศข่าวประเสริฐในชีวิตประจำวันนะครับอย่างสม่ำเสมอนะครับพบกับใครเราก็แบ่งปันถึงข่าวประเสริฐนั้น ความเชื่อของเราจะเติบโตครับอันนี้ผมกล้ายืนยันได้เพราะตัวผมเนี่ยเมื่อตอนเชื่อพระเจ้าใหม่ๆ ก็มีรุ่นพี่สมัยที่เรียนที่รามคำแหงเนี่ยพาผมออกไปแจกใบปลิวและเป็นพยาน เมื่อเราได้เป็นพยานได้ประกาศข่าวประเสริฐเนี่ยชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเราก็จะเติบโตเราก็จะสามารถต่อสู้กับวิญญาณชั่วในย่านอากาศได้นะครับฉะนั้นหนุนใจเนาะพี่น้องจะต้อง ประกาศข่าวประเสริฐนะครับเปรียบเทียบได้กับรองเท้าก็คือว่าเราต้องก้าวออกไปนะครับ และก็ พร้อมกับสิ่งทั้งหมดนะครับในข้อที่16เนาะและพร้อมกับสิ่งทั้งหมดจงเอาความเชื่อเป็นโล่ นะครับด้วยโล่นั้นจะได้ดับลูกศรเพลิงของมารซาตานซาตานมันก็พยายามยิงธนูเพลิงเนาะลูกศรเพลิงมาโจมตีเรานะครับฉะนั้นเราจะต้องเอาความเชื่อมาเป็นโล่ก็หมายความว่าเราจะต้องมีความเชื่อในพระเจ้ายึดมั่นในพระเจ้าไม่ว่าพี่น้องจะมีปัญหาอะไรนะครับพี่น้องอย่าล้มเลิกความเชื่อนะครับ ต้องยกโล่ป้องกันไม่งั้นมันก็จะโจมตีทำให้เราเนี่ยเกิดความสงสัยในพระเจ้าเมื่อเวลาเรามีปัญหานะครับเมื่อเรามีอุปสรรคในชีวิตของเราเนี่ยความเชื่อมักจะสั่นคลอนพี่น้องจะต้องระวังในเรื่องนี้นะครับจะต้องเอาโล่นะครับมาบังไว้ก็คือความเชื่อนั่นเองนะครับแล้วก็ เอาความรอดเป็นหมวกเหล็กป้องกันศีรษะนะครับเอาความรอด หมวกเหล็กเนี่ย ป้องกันศีรษะเพราะมารซาตานมันพยายามจะโจมตีความคิดของเราไงครับว่าโอ๊ยฉันยังไม่รอดหรอกนะครับพระเยซูคริสต์จะมาช่วยฉันให้รอดได้อย่างไรนะครับคริสเตียนใหม่ๆหลายคนมีความคิดแบบนี้เพราะหลังจากที่เขาเชื่อในพระเยซูเนี่ยความประพฤติของเขาเนี่ยยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงทันทีซะทุกคนใช่ไหมครับก็ยังดำเนินชีวิตตามเนื้อหนังอยู่และก็จะสงสัยว่าตัวเองเนี่ยรอดหรือเปล่านะครับพี่น้องอยากจะหนุนใจเนาะเราได้รับความรอดโดยความเชื่อฉะนั้นเราต้องเอาหมวกเหล็กเนี่ยป้องกันศีรษะอย่าให้มารซาตานมันมาโจมตีความคิดตรงนี้ของเราให้เกิดความสงสัยว่าเราไม่รอดนะครับ และก็ จงถือพระแสงของพระวิญญาณคือพระวจนะของพระเจ้านะครับเมื่อกี้ในคลิปก็บอกนะครับพระเยซูคริสต์เมื่อถูกมารผจญนะครับในถิ่นทุรกันดารเนี่ยนะครับด้วยการอดอาหาร40วันพระเยซูคริสต์มักจะอ้างพระวจนะของพระเจ้าเสมอนะครับพูดว่าพระวจนะของพระเจ้ากล่าวไว้อย่างนั้นกล่าวไว้อย่างนี้นะครับฉะนั้นหนุนใจพี่น้องนะครับให้อ่านพระวจนะของพระเจ้าทุกวันสวดภาวนาหรือว่าภาษาคริสเตียนที่เราเรียกว่าเฝ้าเดี่ยวเนี่ยนะครับทำทุกวันและพี่น้องจะ มีพระวจนะของพระเจ้าเสริมสร้างจิตวิญญาณของเราและเราจะสามารถต่อสู้ได้นะครับและถัดมานะครับสุดท้ายก็คือว่า อธิษฐานวิงวอนทุกอย่าง ขอโดยพระวิญญาณทุกเวลาทั้งนี้จงระวังด้วยความเพียรทุกอย่าง จงอธิษฐานเผื่อธรรมิกชนทุกคนนะครับนั้นหนุนใจพี่น้องเนาะเราจะต้อง วิงวอนทุกอย่างและยิ่งในยุคนี้เราก็เห็นปัญหาต่างๆมากมายที่มันเกิดขึ้น พี่น้องจะต้องวิงวอนอธิษฐานทุกอย่างนะครับและก็ทุกเวลาด้วยนะเราอาจจะแปลกใจว่า เราจะอธิษฐานทุกเวลาได้อย่างไร จริงอยู่ครับเราจะต้องมีเวลาเจาะจงในการอธิษฐานกับพระเจ้าแต่ในขณะที่เราดำเนินชีวิตปฏิบัติหน้าที่นะครับ การงานของเราเนี่ยเราก็สามารถอธิษฐานได้นะครับแม้แต่ขับรถเราก็อธิษฐานได้ในชีวิตประจำวันพี่น้องออกกำลังกายพี่น้องก็อธิษฐานได้ฉะนั้นเราจึงสามารถอธิษฐานได้ ทุกเวลาและเราจะต้องทำไมครับอธิษฐานเผื่อธรรมิกชนนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่น้องคริสเตียนไม่ว่าจะเป็นพี่น้องคาทอลิกนะครับหนุนใจให้เราอธิษฐานนะครับผมก็โดยชีวิตส่วนตัวผมก็อธิษฐานเผื่อพี่น้องทุกคริสตจักรและก็พี่น้องคาทอลิกด้วยให้พระเจ้าอวยพรทุกท่านและก็เผื่อพี่น้องในศาสนาอื่นๆด้วยนะครับเพื่อเขาจะมีโอกาสได้มารู้จักกับองค์พระเยซูคริสต์นะครับ และยิ่งในสถานการณ์ของโลกปัจจุบันเนี่ยนะครับหนุนใจเลยพี่น้องจะต้อง อธิษฐานเผื่อธรรมิกชนเพราะธรรมิกชนเนี่ยก็ถูกมารซาตานมันมาล่อลวงถูกวิญญาณชั่วล่อลวงฉะนั้นการอธิษฐานเนี่ยจะช่วยป้องกันพี่น้องของเราเนี่ยนะครับไม่ให้ถูกมารซาตานล่อลวงให้หลงได้เนาะนะครับนี่คือยุทธภัณฑ์เนาะในคลิปก็มีแล้วผมก็มาเพียงแค่มาย้ำเตือนนะครับว่าพวกเราเองจะต้องสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้านะครับแล้วเราจะสามารถต่อสู้ได้ โดยการสงบใจและก็ระวังเพราะชีวิตคริสเตียนถ้าไม่ระวัง เราก็จะเสร็จมารได้นะครับก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดต่อสู้กับมารซาตานด้วยกันครับพระเจ้าอวยพรครับ